กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นชฎา ชฎาเป็นเครื่องสวมศีรษะทรงสูง เป็นสิ่งที่ใช้สวมใส่ศีรษะของกษัตริย์ พระเจ้าแผ่นดิน หรือชฎาที่ใช้สวมศีรษะของนางละคร ถ้าหากว่าในความฝัน คุณได้ฝันเห็นชฎา คำทำนายฝันนั้นได้กล่าวเอาไว้ว่า คุณจะมีโชคลาภในหน้าที่การงานที่คุณได้กำลังทำอยู่ แต่ถ้าหากว่าคุณประกอบอาชีพค้าขาย คุณจะสูญเสียเงินทองไปเป็นจำนวนมากในตอนแรก แต่คุณก็จะได้ผลกำไรคืนมาในภายหลังครับ เลขมงคลสำหรับเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นชฎาได้แก่ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าเจ็ดสี่